นี่กิน เข่านี่โดย
โดย
เข่านะโดย บ่แม่นคือโดยเฮาเด้ คำว่าโดยเฮานี่คำสุภาพ
สุภาพ
ถ่ายเบิดแล้วบ่
เนาะ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนสายๆ เนาะ มื้อนี้ทางทีมงานของเฮากะสิหลายแน่พ่อพี่น้องเอ้ย รถกะเนาะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันเนาะ มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ไอ้เดียนสะดุกสลายเนาะ โธ่ วันนี้ก็เป็นมื้อไอ้ผูกแขนน้องจินนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไอ้ทางสาวบุญก็ไปส่งน้องพิงพ่อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้ไปส่งน้องพิงไปโรงเรียนเนาะ แต่ก็สิกลับมาผูกแขน นี่ก็สิเป็นรถอาจารย์ลาวเนาะ เต็มอื่นอยู่ผู้ นางสะดุสลอยทางนี้ คิดว่าเพิ่นผูกแล้วหรือบ่ แล้วหรือบ่ โดยสบายดี สิเมือแล้ว
เมือแล้วนี่มันอิ่มเลยเด้นี่
อิ่มแล้ว
โอ้ย นี่เพิ่นเก็บบ่ได้
โอ้
พาข้าวพาน้ำ
สั่งว่าแท้เนาะ มาช่วยก็ล่อเนาะ เก็บเบิดแหละ แปนตู้เติดเด้ ยังเหลือแต่น้ำบ่
คนแหละ
โอ้ พอดีไปส่งน้องพิงไปโรงเรียน เจ้าภาพกำลังไปเบิ่งอยู่เนาะ โดยสบายดี ทางน้องเมฆเนาะ โอ้ ป้าโต เอ้า ใช่กันผู้น้อยซะ
โอ้ย ป้าไว้นำแม่เฒ่าพุ่น
ป้าไว้นำแม่เฒ่า อ่ะ นั่ง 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 เชิญนั่ง เชิญนั่ง
บ่ได้กินนมมัน
สายสูตรเนาะ อ่ะ นั่ง
สายสูตร โอ้ บ่ได้กินนมแม่บ่
กินได้เดือนปลายแล้วก็นมออกมา เขาก็เลยให้กินนมส้มมาเนี่ยนะ
โอ้ คงให้พ่อช่วยนำเนาะ โอ้ ทางว่าจิตบ่แสนกำลังไปส่งลูกอยู่ บ่แสนกันเนาะ
ช่วงเด็กน้อยจะเป็นหวัดหลายแล้ว
แม่น น้ำพิงก็กินยาฟรีๆ คุมื้อ
คืนนี้ก็ไอ้บ่ได้หลับได้นอน
อากาศ
พ่อกับพ่อ
ลูกกับพ่อลูกไปเอ้า
อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แม่น
มาคนเดียวบ่ ไอ้
บ่ เพิ่นไปไสแหละ พลอยสายจะไปทางไหน
เขาในบ่
หาดินของดินอยู่บ่
โอ้
ไปหาลี่อยู่จ้ะ
เขาในผู้
อยู่ใน
โอ้
บ่แล้ว อยู่ในบ่ เพิ่นอยู่ในบ่
เข้าไปใน
ทีม
ไปหาหมู่
เด็กน้อยอยู่ใน
ทีมเด็กน้อยอยู่ใน
เนอะ
<laughs> ผู้เจ้าหญิงน้อยกะ ขอหนึ่งมื้อวันนี้เราอะ
ขอหนึ่งมื้อแล้ว
ขอหนึ่งมื้อ ขอลาคุณครูหนึ่งวันเนาะ
สบายดีป้าลุงกันไว้
อ้าว
สบายดีป้าลุงกันไว้
เจ้าหญิงน้อย ฮะ
เห็นในคลิปน่ะเพิ่นห่วงน้องเพิ่นแท้ๆ เนาะ
ห่วง น้องพิงคาได้น้องนี่ น้องพิงใกล้บ่ไล่เดี๋ยวนี้ ตีด้วย
มันก็เห็นประตูอุ้มอยู่ เห็นยันหมู่อุ้มมัน
แม่น
น้องเพิ่น
ย่านแหละ
กลัว กลัว กลัวห่วงขนาด
กำลังไง
สบายดีลูก สบายดีลูก เอาไว้ เอาไว้
เต้าโฮมกันเนาะ คนก็หลั่งมายังบ่หลายปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
มาบ่ครบ
ยังมาบ่ครบ โอ้ มาสายเดียว ใช่คือว่านางเอกมานำ
นางเอกมื้อนี้เพิ่นว่าก็บ่ได้มา มื้อนี้แต่ก็ ฝาก
ผ่อนแสงขึ้นหน้าน้องหน้านงขึ้นเหลดคือลำมานะ แบบใดแบบหนึ่งอะ แต่ว่าถ้าจริงก็หน้าขาวอยู่ แต่ว่าแต่ท่อนแสง เลย ไปหันเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางเฮือนครัวก่อน
เอาตะกู้ ตะกู้
ตะกู้ ตะกู้
ตะกู้ ตะกู้
โอ้
สิปูนดู
ไม่ใช่
ได้หลายอยู่ไหน
ขนาดบ่จิตเคยชื่อได้หาบ่จักเด้
โอ้ จิตทางพุ่นบ่
ฮ้อน ฮ้อนเด้
คือบ่จิตทางนั้นเนาะ
แม่น บ่จัก
โอ้ย บ่จักเนาะ ยังบ่ได้ไปทาง
จัก
นั้นเนาะ
จักสะเงียด
หนาวเด้ หนาวนี่แม่นหยัง สะเงียด
สะเงียด สะเงียด
สะเงียด
สะงามจักค่ะ
เออ เนาะ แม่นอยู่จักเนาะ ต้าเนาะ
เศร้างาม
เออ หนาวสะแงดดิ ฮ้อนสะงาบ
ถามบ่าวจิตก็ได้เนาะ
โอ้ย มึนเลย บ่จักเลย
บ่จิตก็เคยชื่อ
แม่น
โอ้ ทางเมียบ่เคยเว้าให้ฟังเนาะ
เว้าอยู่ครับ
เว้าอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เมืออยู่พุ่นเนาะ เพิ่นว่าอยู่พี้เนาะ
เว้าเวียด
เออ ผู้มาได้เนาะ โดย
สบายดี
โดย โดย
เพิ่นลูกเมียมาอยู่พี้ก็แม่นสิได้เว้าเนาะ บ่ได้เว้าอยู่
สิเว้านำไผเนาะ เราก็เนาะ เรามาอยู่พี้ก็สิเว้านำไผบ่
มีแต่ลูกอย่างเดียวเลยเนาะ
เดียวแล้วก็โย
พอเฮาเมือพุ่นก็นั่ง
สมมุติว่าเราเว้าภาษาเรา เราลาเจ้าได้ซะ
บ่ฮู้แหละ
ยิ้มก็นั่ง
ยิ้ม ยิ้มเฉย
แม่น เอาไปพุ่นนี่คือเพิ่นพากันหัวแอ้หัวแอนนี่ เฮานั่งคือบ่มีคน
คือแบบเฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่น
เวลาเพิ่น
คล้ายๆ ไปคือไปเที่ยวต่างประเทศเป็นหยังไงเนาะ
แบบนั้นแหละ
แบบคือมันคือบ่มีแนวชวนหัวนะ เฮาบ่จักเนาะ
บ่จักเด้ แต่กินหยังสิ
เฮาก็ต่อไปก็
เอาลมกัน กันสิเข้าผูกแขน
ถามเมีย
เออ ว่านี่แปลว่าหยังเนี่ย
เฮือนในเวียงน่ะ ได้หลายความอยู่ บัดนี้ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วติ
อ้ายคือกันนะ บ่ได้ขึ้นเชฟโปนหึงเติบเลย
ลืมแล้วเนาะ
ลืมแล้วไหม
เออ มีแต่บ่จานแรก
ดูคำซื้อไป
ໂອ້ຍ ໄດ້ເປັນບາງຄຳ ໄດ້ນັ່ງນີ້ຕະກຸ ໜາວນີ້ຫຍັງເກາະ
ສະແງະ
ສະແງະ ຮ້ອນ
ຮ້ອນເດ້ ສະງາ
ອັນນີ້ຕາເວົ້າເອງ
ຄືວ່າຕາ
ຖ້າຈິງບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ຈັກແລ້ວ
ຈັກອີຫຍັງແຫຼະ ມັນຄິດຈະອອກຢູ່
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນ
ຮ້ອນຄືຫຍັງເນາະ
ຮ້ອນຄືຫຍັງວ່າຊີ້
ກໍຄືຢູ່ແລ້ວທີ່ວ່າຕາເວົ້າເນາະ
ສະງາບແມ່ນຢູ່ ມັນຮ້ອນນີ້ສະງາບສະເງຍເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນສະງາບ
ບໍ່ສຽງ ບໍ່ສຽງ ຢ້ານຟ້າວໄປສົ່ງລູກ
ເພາະວ່າຂ້ອຍຈຳໄດ້ຢູ່ວ່າບໍ່ແມ່ນສະງາບ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ມັນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ແຕ່ເຮົາລືມຫັ້ນນະ. ສະແງະ ຄືລຸກ ນັ່ງ ຢືນນີ້ຈຳໄດ້ຢູ່ ຕະກູ້ ແລ້ວກໍອາຍຶງ ຢືນນີ້ອາຍຶງ
ອາຍຶງ
ນັ່ງ
ນັ່ງຕະກູ້
ແບບກິນເຂົ້າກິນຫຍັງຊີ້ໄດ້ຊະ
ຈະໂດຍ
ຈະໂດຍ
ອີ່ມເລີຍຄ່ະ
ຈ້ານີ້ເຂົ້າ ຈ້ານີ້ກິນ ເຂົ້ານີ້ໂດຍ
ໂດຍ
ເຂົ້ານະໂດຍ ບໍ່ແມ່ນຄືໂດຍຄືເຮົາເດ້ ຄຳວ່າໂດຍເຮົານີ້ຄຳສຸພາບ
ສຸພາບສຸດແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າໂດຍບ້ານເຮົານະມັນເຂົ້າ
ຈະໂດຍແອມແອມເດ້
ແອມຈະໂດຍແຊບ ແອມແຊບ
ເລີ່ມໄດ້
ຈັກວ່າຫຼອກຖາມໝູ່
ເນາະ ບາງຄຳ
ແມ່ນດີຢູ່ຈ້ະ
ເຄີຍພົ້ນ ເຄີຍພົ້ນຕ້ອງໄດ້ນະ ສັກຄຳວ່າ
ດຽວຊິອັນໄປເບິ່ງທາງເຮືອນຄົວກ່ອນເດີຈ້ະເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍເນາະ
ຄົວຢູ່
ໄປ ໄປ ລູກຄົວຢູ່
ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີ
ໄປ ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງເຮືອນຄົວກ່ອນບາດນີ້ ເພື່ອໄປເພື່ອມາ ເພື່ອຍົວະລູກແຕ່ງໂຕກະພໍດີ ກິນຫຍັງເອື້ອຍນະ? ອ້າວ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ປີກ
ຊີມຢູ່
ຫຶ
ມັນເຢັນເລີຍ ກິນຢູ່ ບໍ່ແມ່ນໃຫ້ຊີມໃຫ້ກິນ.
ກັດແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກັດ ຍັງບໍ່ໄດ້ກັດ
ຍັງຊະນີ້.
ເອົາພີ່
ສະບາຍດີເດີປ້າເຕີເດີ. ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍ ວ່າໃຫ້ຊີມມັນຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານຊິບໍ່? ເຮົາວ່າຍັງບໍ່ກອບປານໃດເອື້ອຍເນາະ.
ຕະກີ້ຂ້ອຍກໍວ່າໃຫ້ເດືອງ ເພິ່ນວ່າພໍດີແລ້ວເພິ່ນວ່າ
ເຮົາວ່າຍັງບໍ່ກອບຄັກປານໃດ.
ແປ້ງຊຸບກອບມັນກໍຢູ່ໃນກົ້ນກະທະພຸ້ນ ມັນບໍ່ຕິດ.
ບໍ່ມີແປ້ງເນາະ.
ແຕ່ວ່າຈຸແຊບຢູ່ ລົດຊາດ ແຊບບໍ່ມັກ?
ບໍ່
ໃຜ
ເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ອ້ວນ
ແມ່ອ້ວນ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ ແຊບໜ້ອຍ ແຊບໜ້ອຍ.
ແມ່ອ້ວນເພິ່ນເຮັດລຳໜຶ່ງແລ້ວ
ລຳໜຶ່ງເລີຍ. ຍ່າງມາເພິ່ນໃຫ້ຊີມເລີຍແນ່.
ເພິ່ນວ່າຈຸ່ມບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ອັນຄັນຈຸ່ມກະຊິເປັນຫຍັງ ໂອ້ຍ ຊິຈຸ່ມຈິ້ມ ເທແປ້ງຊຸບລົງໄປໂລດພຸ້ນນະ ມັນບໍ່ຕິດ ບໍ່ຕິດກະຢ່າມັນ.
ເອົາ
ມັນຍັງບໍ່ກອບຄັກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ
ບໍ່ ມັນບໍ່ກອບຫາກແຕ່ມັນ
ສຸກຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ກອບ.
ມັນບໍ່ກອບ ມັນບໍ່ມີແປ້ງ ມີແປ້ງມັນບໍ່ໃສ່ແປ້ງ ມັນບໍ່ຕິດ.
ແຊບຢູ່
ມັນບໍ່ດອກ
ທາງນີ້ເດ້ຊະ
ດີແລ້ວ ບໍ່ເຖົ້າມີແຖວ.
ຄືນັ່ງຊ້ອນກັນແບບນີ້ເຮີ້ຍ ສະບາຍດີ.
<laughs>
ມັນ
ເຫັນໜ້າໃຫ້ເບິ່ງຕັງແມ່ອັນນີ້ ໂອ້ຍ กินก่อนนะ ฮะ
โควิดไปสิ
โควิด <laughs> ມື້ໃດມາເພິ່ນກໍຊິມເລີຍນະ.
ເຂົ້າໃໝ່ ເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມໃດ.
ເນາະ ມາຕາຍແລ້ວ ພິເສດດ້ວຍອັນນອກເຮົາອະ.
ຊີມໄດ້
ຊີມໄດ້ນະ.
ຈານພິເສດ.
ແຊບຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ກອບຄັກປານໃດ. ຂາຍນີ້ ແມ່ແປ້ງໃຫ້ຄ່ະ.
ມັນແຂງຫຼາຍກະມັນເຈັບແຂ້ວເຮີ້ຍ.
ຂົ້ວ
ຂົ້ວໝູເພີ່ມ ແຕ່ມັນບໍ່ພໍ.
ຂົ້ວໄວ້ເຮົາກໍບໍ່ສຸກເບິດເນາະ ມັນຈັ່ງງ່າຍ. ວ່າໃຈຕື່ນມານັ້ນ ວ່າຊິລັກມາ 5 ໂມງ ພີ່ໄດ້ຕື່ນກ່ອນໝູ່ ໃຫ້ແມ່ໄປໃສ ລົດຈັກກໍບໍ່ມີ.
ຈົ່ມຢູ່ ຄັນຮູ້ຈັກວ່າພະເຈົ້າທ່ານໄດ້ມາ ຊິເອົາດອກ ເພິ່ນເອົາມານຳດອກ ເພິ່ນວ່າ.
ໃຜ?
ເຈົ້ານີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ບໍ່ມີລົດຈັກ.
ຂ້ອຍກໍສ່ອງເບິ່ງຢູ່ ຂ້ອຍຄິດວ່າອັນ
ມາຈັກໂມງຈ້ານະ?
ມາ 6 ໂມງກວ່າ. ໂອ້ຍ ຍ່າງມັນກວ່າ.
ນຶກເລີຍຊິ
ເອີ ນຶກເລີຍຊິ.
ເປີດໃຫ້ແດ່.
ຮະ ປ້າ ຕັ້ງຫຼາຍຕໍ່ດີກວ່ານີ້.
ບໍ່ ເຈັບຂໍ້ມື.
ຮະ ໂອ້ ເຈັບຂໍ້ມື.
ຂອງແມ່ຊິມມາເລີຍວະ.
ຊີມໃໝ່ບໍ່?
ເອີ ເປັນໄດ?
ຊີມກັນ
ເຢັນຢູ່ເວີຍ ເຢັນຢູ່ເນາະ.
ເຢັນຢູ່.
ເຢັນຄ່ອຍຕິ.
ຍາມຊິຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ ໝູ່ຄູ່ກຳລັງຫຼັ່ງມາ. ສາວເງິນເອົາຮອງທ້ອງກ່ອນ ສາວເງິນນະ.
ກ່ອນແນ່ຂ້ອຍນີ້.
ເອົາຮອງທ້ອງກ່ອນ.
ກິນຈອກ ນ້ຳ.
ເຂົ້າໄດ້ຈົກແລ້ວບໍ່? ເຂົ້າໃສ່ຖົງຢາງບໍ່?
ໃສ່ຖົງຢາງແລ້ວໃສ່ຈານກັນເນາະ ຍາມມັນແຫ້ງ
ເນາະ.
ລຳບໍ່ກ່ອນມັນນີ້.
ໃຫ້ເບິ່ງຫາ ລຳຢູ່ນະ.
ເອົາຜ້າອັນເດີ ເຮົາຊິເອົາຜ້າໃຫ້.
ໃສ່ຈານກັນວ່າຢ້ານມັນແຫ້ງ.
ນັ້ນ ໃສ່ຖົງຢາງເອົາເນາະ.
ໃບວ່າໃສ່ນ້ຳບໍ່ ບໍ່ໃຊ່ ວ່ານ້ຳເອົາເອງມັນວ່າ ໃສ່ນະ.
ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ປະສົມແລ້ວໄດ້ແມ່ແປະ.
ແລ້ວໃສ່ປະສົມແລ້ວບໍ່?
ປະສົມກັນເລີຍ.
ມັນນົວ ຕົວນັ້ນມັນຄືແຫ້ງເນາະ.
ເພາະວ່າມັນມີເຄື່ອງນອກເຄື່ອງໃນພໍດີເລີຍ.
ແລ້ວເຮົາກໍຊຸບເທື່ອຊາມນ້ອຍເອົາເນາະ.
ເຮົາແບ່ງ
ເອົາ ຊາມເໝືອນແມ່ເອື້ອຍແປ້ງນີ້.
ຄົນໆໃສ່ກັນແລ້ວກໍແບ່ງ.
ອ້າວ ອັນນັ້ນຄືວ່າບ້ານອອກ.
ເອົ້າ ເຮີ້ຍ.
ລາວໝອດ.
ເອີ
ມາໝອດເດີ.
ເອີ
ບອກຢູ່ ນີ້ພະແນກຕຳຫຸ່ງ.
ພະແນກຕຳຫຸ່ງ.
ຄືດຽວມັນກໍຈະມີຢ່າງ
ຊີມນັ້ນປ້ອນເອົາແດ່.
ປ້ອນ ບໍ່ຫຼາຍແກໄດ້ຜັກບົວມາໃໝ່ນີ້. ຜັກບົວບໍ່ຫຼາຍ ມາຊອຍໃສ່ອັນນີ້ ລາບໄດ້ ຜັກບົວບໍ່ຫຼາຍໄດ້ນະ. ມີແຕ່ຜັກຫອມຫຼາຍ ມີແຕ່ຜັກຫອມຫຼາຍຫວາ.
ໄດ້ຜັກອັນຫອມລວມກັບ
ຜັກຫອມລວມ ຫອມເປັນບໍ່? ເດ້ ມີແຕ່ຜັກຫອມເດ້ ມັນມີບົວ ຜັກບົວໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງວະ.
ໃສ່ນີ້ໃສ່ຜັກບົວ ເອີເນາະ ເຂົ້າມາກິນນີ້ນະ.
ເດ້ນະ ອັນ
ໃຊ້ດີຈັງ
ດັງໆ ເພີ່ມອີກ.
ເອົາເລີຍບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າ
ກິນຢ່າງດຽວ ໃສ່ຢ່າງດຽວເທົ່ານີ້ເລີຍ.
ນີ້ກໍເກືອບຖືກຈານຂ້ອຍໄດ້.
ດີແລ້ວຈານບໍ່ຕ້ອງ
ນີ້ແບບບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໃຜໄດ້.
ບໍ່ຮູ້ເບິ່ງໃຜ. ສຳລັບເພິ່ນກໍ 8 ໂມງກໍຜູກກໍໄດ້ເນາະ ແບບໃຜມາກໍຜູກນຳຫຼັງເຫັນເນາະ.
ແລ້ວ ຖາມໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແບບວ່າໃຜໝູ່ຄູ່ມານຳຫຼັງ.
ບໍ່ໄດ້ມີໝູ່ສູດບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ ບໍ່ຕຽງຜູກແຂນໃໝ່ບໍ່ ແຕ່ງງານໃໝ່ບໍ່ ບໍ່ສູດ ພາຂວັນກັນນີ້ນະ ຜູ້ເຮັດພາຂວັນກັນ.
ຜູ້ຍິບກັນຕິ
ຜູ້ຍິບອະ ອາຈານໃຫຍ່
ຂ້ອຍຫາມື້ນະ
ຫາໄປ 500 ຫາວ່າ 100 ກີບຜູກແຂນແລ້ວເດ້ ອາຈານໃຫຍ່.
ສາລະວັດກຳລັງກິນເຂົ້າເຮີ້ຍ.
ສາລະວັດຕ້ອງກິນກ່ອນ.
ສາລະວັດສູດຕິ
ຕ້ອງແບບວ່າເຂົ້າພິທີຕ້ອງລໍເພິ່ນກ່ອນ.
ດຽວເພິ່ນໄປລົມໄປແລ້ງເຮັດໄດ້ຕິ.
ສາລະວັດໃຫຍ່
ມັນມີໃບແລ້ວ ຂ້ອຍຕຽມແຕ່ຜາຍໄດ້ມາ.
ຕຽມຜາຍກໍຢູ່ດີມີແຮງກໍພໍແຫຼະເນາະ.
ມາຜູກແຂນ
ມາຜູກແຂນເນາະ.
ມີແຕ່ຜາຍໄດ້.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກເອີຍ ແມ່ກໍມີແຕ່ມາຮ່ວມກັນຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ ມີຫຍັງກະ
ໄປວຽກໄປງານໜ້ອຍດີໃຈ
ເຫັນຊ່ອຍຊີ້ກະດີມຸກດີໃຈແຫຼະ. ຄົນເຮົານີ້ແຫຼະ ເຫັນຄຸນຄ່າກັນຕອນ ແຕ່ບໍ່ຕ້ອງວ່າມີເງິນມີຄຳດອກ.
ບໍ່ດີປານໃດເດ້.
ຮະ?
ເຮງເວົ້າມາບັດນີ້ຕາຍ ຕົກໄປ.
ໝູ່ກຳລັງເວົ້າໃຫ້ໝູ່ຊຶ້ງນຳ ກຳລັງຊຶ້ງໄດ້ ໃຜໄດ້ວ່າຕັດບຶດໂລດ.
ເຮົາກໍບໍ່ກ້າຜູກຊະເນາະ.
ຈະຕົກໄປນີ້. ບໍ່ເວົ້າເຫັນໃຈຜູ້ມີໃນກຳລັງກໍປອບໃຈກັນ.
ກຳລັງແບບວ່າເວົ້າໃຫ້ຊຶ້ງຢູ່ເດ້ ເພິ່ນນະຕັດປຸດໂລດ.
ເຮົາກໍໝູ່ເຂົ້າພ້ອມຄົນຫຼາຍໆຕິເຮີ້ຍ.
ເພິ່ນບໍ່ເຫັນ
ໝູ່ຈັ່ງບໍ່ເຫັນເດ້.
ເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ເຫັນ.
ເຮັດແບບວ່າເອົາເຂົ້າໄວ້ວ່າຜາຍແຂນກັນ.
ໄປໄວ້
ໄດ້ຍິນແຕ່ວ່າທ່ານໄດ້ຊິມ
ເອົາອາຈານມາໃຫ້ກັນ
ເນາະ ຖືມາ ຖືມາອັນດຽວເລີຍ.
ຖືມາອັນດຽວ ລາວວ່າອັນດຽວພໍ ລາວວ່າ ຜູ້ນີ້ຊິມ ຜູ້ນັ້ນຊິມ ດຽວຊິບໍ່ໄດ້ຮອດແຂກກ່ອນລາວ.
ຕ້ອງຊິມອັນດຽວໄດ້ເນາະ.
ໃບດຽວ
ໃບດຽວ ເອົາໃບດຽວມາໃຫ້ຫຼາຍ ເອົາໃບກໍ
ມັນຊິເປື້ອນຫຼາຍລາວວ່າ. ເອົາໄວ້ຊັ້ນ ເພາະວ່າເພິ່ນຮູ້ວ່າຢ້ານເປັນລ້າງອີກເລີຍ.
ບາບຄົນລ້າງເຮີ້ຍ ໃຜເປັນຄົນລ້າງ?
ເຮົາ
ບໍ່ຮູ້.
ເຮົາລ້າງກໍໄດ້ ເຮົາບໍ່ມີເງິນເດ້.
ລ້າງ
ໄປຊັ້ນເນາະ ມີແຕ່ລໍຖ້າເພິ່ນຜູກແຂນອີກເທື່ອໜຶ່ງບາດນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຂົ້າມາເບິ່ງທາງຄົວກ່ອນ.
ຊີມກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ຕອນນີ້ເພິ່ນເລີ່ມຜູກແຂນແລ້ວ. ມາ ຊິໄປຝ່າຍດຽວແລ້ວເຮົາກະ.
ໂອ້ຍ
ໂດຍ
ເອົາຕົ້ມລາໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ມາຝ່າຍດຽວກັນກ່ອນ.
ແຂນອອກໄປເນາະ ໂອ້ຍ ເນາະ ໄດ້ຕ້ອງ ນີ້ເນາະ ຄົນແທ້
ຜູກເອົາແລ້ວກ່ອນເນາະ ໃຜມານຳຫຼັງກະຜູກນຳຫຼັງ ອັນນີ້ຜູກເອົາເປັນພິທີກ່ອນ.
ບັດນີ້ນ້ອງເນາະ ນ້ອງລິເນາະ.
ນັ່ງລົງກ່ອນລູກ ນັ່ງລົງກ່ອນລູກ. ກໍຜູກຄົນລະຫຼາຍບໍ່ ມັນຈະໝູເອົາ.
ສະບາຍດີເດີ ຫັນມາວັນນີ້ຄືຫຼາຍແທ້ບັດ.
ມາ ລູກເຕົ້າໄວ້ຢູ່ ໝູໝາມາແລ້ວຈັກແຈ້ວ່າ
ເຄີຍໄດ້ເກົ່າເນາະ.
ເຄີຍ.
ດີໃຈແລ້ວ ດີໃຈແລ້ວ.
ບໍ່ຮູ້
ຄືແມ່
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໄດ້ເງິນອີກ ໂອ້ ໄປຫາດຽວຈະໄດ້ບໍ່ເຫັນແນ່ ໄປລີ້ຢູ່ຫັ້ນບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ຊ່ວຍໃຈແທ້ບໍ່ມື້ນີ້ບໍ່? ແມ່ນ. ເອີຍ ເບິ່ງນີ້ ທາງນີ້ເບິ່ງຄື ແລ້ວເບິ່ງຄືເຈົ້າເບິ່ງນີ້. ແມ່ລະກໍເມືອຕ່າງໝ່ອງຢູ່ລະກໍ.
หาเงินก่อน คือว่าใส่ไปหา 100 กีบว่ายังกิน
ถ่ายตัดมันยังผู้ชาย
หาอยู่ใส่ได้
นะ บ่ใช่เงินจะข้างยา ถ่ายถูก
นับ นั่งลง มานั่ง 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 มานั่ง
ถ่ายเบิดแล้วบ่
เลย สบายดีเด้อ ทางนั้นก็ คนมาหลายจะที่นี่
ถือว่าผูกคอต่อแขนให้หลานสาว หรือว่าที่เรียบร้อยแหละ มีแต่ว่าทางสาวบุญก็สิขอตัวไปย่อข้าวย่อน้ำก่อน จกข้าวจกน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคนเนาะ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปย่อข้าวก่อน สบายดี โอ้ย